ยาวเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตอนแรกว่าจะเดินมาดูเฉยๆ เห็นเขายาวออกมาก็ ผักบุ้งไฟแดงนี่อร่อยนะเนี่ย จ้ะ มันแรงขนาดไหนเพื่อนๆดูหน้าคนเก็บหน่อยจ้า นี่ ได้น่าจะได้จานหนึ่งเนาะ ผัดผักบุ้ง น่าจะได้จานหนึ่ง ผักบุ้งจ้าผักบุ้ง มาดูผักเมื่อวานนี้โดนฝนทั้งวัน กลางคืนก็เลยชื่นใจไง ถอดยอดใหญ่ ได้มาแล้ว ได้น่าจะได้จานหนึ่งเนาะ ผัดผักบุ้ง น่าจะได้จานหนึ่ง ก้มๆเงยๆอายุเยอะแล้ว ก้มๆเงยๆอายุเยอะแล้วถอดยอดยาวเลย ค่อยๆเก็บไป ดูหน้าคนเก็บหน่อยดูหน้าคนเก็บหน่อยนะคะ ดูวิวไปด้วย จานหนึ่งนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะไปผัดก่อนจ้ะค่ะ คืนหนึ่ง เขาก็ได้รับน้ำฝนเขาก็ ถอดยอดออกมาค่ะ คืนหนึ่ง เขาก็ได้รับน้ำฝนเขาก็ ถอดยอดออกมา จะเยอะอยู่นะคะ เอาแต่ยอดเนี่ย ไปผัด ผัดผักบุ้งไฟแดงกิน ดูสิคะเพื่อนๆเดิมทีเขาก็แห้งนะคะแต่โดนฝน อะไรถอดยอดยาวเลย โดนฝนไป พอรู้สึกจะเวียนหัวหน่อย <laughs> ยังผ่านความร้อนมาไม่นาน เยอะค่ะเพื่อนๆเยอะมากกำลังงามเลย โดนฝนเมื่อวานนี้ค่ะยาวเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตอนแรกว่าจะเดินมาดูเฉยๆเห็นเขายาวออกมาก็ ผักบุ้งจ้าผักบุ้ง มาดูผัก วันนี้จะตกอีกไหมเนาะฝน เยอะค่ะเพื่อนๆเยอะมากกำลังงามเลย โดนฝนเมื่อวานนี้ค่ะไป พอรู้สึกจะเวียนหัวหน่อย <laughs> ยังผ่านความร้อนมาไม่นาน ผักบุ้งไฟแดงนี่อร่อยนะเนี่ย มันแรงขนาดไหนเพื่อนๆจะเยอะอยู่นะคะ เอาแต่ยอดเนี่ย ไปผัด ผัดผักบุ้งไฟแดงกิน ผักบุ้งจ้าผักบุ้ง มาดูผัก ค่อยๆเก็บไป ดูหน้าคนเก็บหน่อยดูหน้าคนเก็บหน่อยนะคะ ดูวิวไปด้วย ว่าจะเอาจานหนึ่งค่ะ เมื่อวานนี้โดนฝนทั้งวัน กลางคืนก็เลยชื่นใจไง ถอดยอดใหญ่ ได้มาแล้ว จานหนึ่งนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะไปผัดก่อนจ้ะ เก็บไปก็ผัดเลยไม่ต้องหั่นค่ะเพื่อนๆผัดแบบนี้เลยยาวเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตอนแรกว่าจะเดินมาดูเฉยๆเห็นเขายาวออกมาก็เลยนะคะ จะสีจะไม่เหมือนกันค่ะ เก็บผักบุ้งอีกแล้ววันนี้โดน หลังฝนตก เก็บไปก็ผัดเลยไม่ต้องหั่นค่ะเพื่อนๆผัดแบบนี้เลย ดูสิคะเพื่อนๆเอ้ยเดิมทีเขาก็แห้งนะคะแต่โดนฝน อะไรถอดยอดยาวเลย โดนฝนนะคะ สวยไหมคะ ว่าจะเอาจานหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ว่าจะเอาจานหนึ่งค่ะ เมื่อวานนี้โดนฝนทั้งวัน กลางคืนก็เลยชื่นใจ ถอดยอดใหญ่ ได้มาแล้วยาวเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตอนแรกว่าจะเดินมาดูเฉยๆเห็นเขายาวออกมาก็ ก้มๆเงยๆอายุเยอะแล้วจานหนึ่งนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะไปผัดก่อนจ้ะ น่าจะได้เยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆวันนี้ นี่ นี่ เก็บ เก็บไปก็ผัดเลยไม่ต้องหั่นค่ะเพื่อนๆผัดแบบนี้เลยค่ะ คืนหนึ่ง เขาก็ได้รับน้ำฝนเขาก็ ถอดยอดออกมาดูสิใบหยิกหมดเลย เนี่ยเพิ่งจะถอดยอดยาว เดี๋ยวเอากองไปก่อน เพราะว่าดูจะเยอะอยู่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ได้น่าจะได้จานหนึ่งเนาะ ผัดผักบุ้ง น่าจะได้จานหนึ่ง ไม่ต้องเอายาวเอาแต่อ่อนๆแบบนี้ ค่อยๆเก็บดูสิใบหยิกหมดเลย เนี่ยเพิ่งจะถอดยอดยาว เดี๋ยวเอากองไปก่อน เพราะว่าดูจะเยอะอยู่ เยอะค่ะเพื่อนๆเยอะมากกำลังงามเลย โดนฝนเมื่อวานนี้ค่ะ ก้มๆเงยๆอายุเยอะแล้ว ว่าจะเอาจานหนึ่งค่ะ เก็บไปก็ผัดเลยไม่ต้องหั่นค่ะเพื่อนๆผัดแบบนี้เลย เมื่อวานนี้โดนฝนทั้งวัน กลางคืนก็เลยชื่นใจไง ถอดยอดใหญ่